สวัสดีตอนเช้าครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องสวนน้อยปลายนา เช้าๆแบบนี้นี่ผมก็ได้ลงมาที่สวนนะครับ มารดน้ำต้นไม้ ก็จะแบ่งเป็น2โซนส่วนผมสวนโซนด้านล่างกับโซนด้านบน แล้วทีนี้นี่ผมก็จะพาไปดูว่าปั๊มน้ำที่ผมใช้เนี่ย ใช้แบบไหนปั๊มยี่ห้ออะไรจะเดินสายแบบไหนนะครับไปดูกัน เสียงจะดังหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังดูดน้ำรดน้ำต้นไม้อยู่ ปั๊มของผมนี่ก็เป็นปั๊ม3แรงนะครับก็ใช้ของยี่ห้อนี้ครับ ใช้มา เกือบ10 ปีแล้วนะครับ ตอนแรกก็เป็นเครื่องคั้นน้ำอ้อย ใช้เป็นเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับแล้วพอทำสวนแล้วก็เลยเปลี่ยนมาเป็นใช้เครื่องปั๊มน้ำแทน แล้ว สายเนี่ยผมก็ใช้สาย2 นิ้วนะครับ ท่อเมนขนาด2 นิ้ว ต่อธรรมดาธรรมดาครับ เนี่ยครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษครับ ดูดตรงๆจากสระเลย ผมก็ปล่อย ท่อดูดนี่ก็ประมาณ3 เมตรนะครับ ที่ปล่อยลงไป ลึกลงไปเฉียง45 องศา ส่วนวาล์วตรงนี้นี่ก็ต่อไว้เพื่อจะดูดน้ำหมักครับเวลารด ต้นไม้ ก็จะต่อตรงออกไปทางนี้ครับ ช่วงแรกนี่ก็จะเป็น แยกซ้ายก็จะเป็น ไปทางนี้ แล้วก็จะมีแอร์แวร์ ขนาด4 นิ้วนี่2 ตัวครับ2 ท่อ สูงประมาณเมตรกว่า อันนี้ก็จะไปโซนด้านบนครับ โซนด้านนู้น ทางกอไผ่นู่นครับจะเป็นสวน กล้วยปลูกหลายอย่างอยู่เหมือนกัน ส่วนอีกอันนึง อีกโซนหนึ่งนี่ก็จะเป็น วาล์วปิดเปิด ของ ด้านล่างนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นปลูกหลายอย่าง ก็จะแยกปลูกก็จะแยกทำ เป็น2 โซนนะครับ วาล์วน้ำของผม ท่อเมนก็จะ2 นิ้วตลอด แยกมาทางนี้ แล้วแยกส่วนท่อแยกนี่ก็จะเป็นขนาด วาล์วปีกผีเสื้อขนาด20 มิล ตอนแรกผมก็จะ เจาะรูขนาด20 มิลแล้วก็สวม ยางเปอร์เมดเข้าไปแล้วก็เอาวาล์ว ปีกผีเสื้อขนาด20 มิลนี่สวมเข้าไป ก็อยู่ครับน้ำไม่ไหลเลยไม่รั่วเลย ลูกยางนี้ก็จะมีเสื่อมตามอายุนะครับถ้าเกิดว่าลูกยางเสื่อมนี้ น้ำก็อาจรั่วได้ก็รั่วได้ครับ นี่ครับ แยกออกไป <coughs> ส่วนตรงนี้ก็ฝังลงดินเพราะว่า ใช้รถไถวิ่งเข้าสวน เพื่อไม่ให้เหยียบท่อครับ ผมก็จะวางยาวไปทางนู้นนะครับ สุดสวนนู้นเลย แล้วก็จะแยกซ้ายขวา ตามแนวของต้นไม้ น้ำแรงดีนะครับ น้ำแรงดีมากเลย หัวสปริงเกอร์นี่พุ่งกระจายสะใจมาก นี่ครับ มองไกลๆตรงนู้นก็เป็นโรงสูบน้ำผม แล้วก็สระนี่ก็ ความกว้างความยาวนี่ ผมคิดว่าประมาณ1งานนะครับสระ แล้วลึกนี่ก็ประมาณ5เมตร ลึกชันลงไปเลยครับ5เมตร ส่วนปลานี่ก็เอามาปล่อยไว้อยู่ครับ แล้วก็ปล่อยตามธรรมชาติไม่ได้เลี้ยงอะไรครับ ผมจะเดินสายลากสายเข้ามาตามต้นไม้ต่างๆนะครับ ต้นกล้วยบ้าง ต้นละมุดบ้าง ตรงไหนที่มีต้นไม้นี่ผมก็จะเลือกก็จะเดินมาให้มีน้ำ ให้ทั่วสวนนะครับ นี่ก็เป็นหัว สปริงเกอร์ อันนี้ใช้ใบสแตนเลสครับ ต้นไม้นี่ผมก็จะปลูกเป็นแนวนะครับ แนวตรง แนวก้างปลาครับ ห่างกันก็ประมาณ 3-4 เมตร แนวหนึ่ง อันนี้ก็เป็นแนวหนึ่งครับ แนวต้นขาแนวละมุด มะขามฝักใหญ่ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นอีกแนวหนึ่ง เนี่ยครับ ที่ ทำอย่างนี้ก็เพราะว่าจะได้เดินสายลากสาย ให้มันเป็นแนวตรงครับ ง่ายดีครับ เวลา รดน้ำต้นไม้ นี่ครับ หัวสเปรย์ สปริงเกอร์ ใบสแตนเลสหัวนี้ใช้มาประมาณ2 ปีกว่าแล้วครับ ทนดีเหมือนกัน หัวหนึ่งตกประมาณ10 กว่าบาทครับ 15-16 บาทหรือไงผมจำไม่ค่อยได้ ใช้หลายหัวอยู่ครับ ตอนนี้ก็เร่งเครื่องแรงอยู่ น้ำเนี่ยพุ่งกระจายครับ เนี่ยครับ ชุ่มชื้นทั้งสวนเลย ตรงไหนที่มีน้ำนะครับ <laughs> กระจายถึงกันนะครับ ระยะรัศมีน้ำนี่ถึงกันหมดเลย เปียกหมดเกือบทั้งแนว ที่มีหัวสปริงเกอร์ โซนนี้นี่ต้นไม้ก็จะงามหน่อยครับ เพราะว่าผมอัดขี้งัวมากเลย เป็นกองๆอยู่เนี่ยครับ เอาขี้งัวสดๆมาเทแล้วก็ปล่อยเขาย่อยตามธรรมชาติ ด้านนี้ก็เหมือนกันครับ ต้นกล้วยนี่งามมาก มีแต่ขี้วัวครับ ในพื้นที่2ไร่บ้านสวนปลายนาของผมเนี่ยครับ ก็ได้ ใช้ผมใช้ท่อเมน2นิ้วเดินหลายท่อนอยู่เหมือนกันครับจำไม่ได้แล้วเพราะว่า มันก็ 2-3 ปีแล้วครับ4 ปีครับ4 ปี ท่อเมนนี่จำไม่ได้แล้วว่าใช้กี่ท่อนแต่ว่าท่อ PE 20 มิลเนี่ย ใช้ไป2ม้วน ใช้ไป2ม้วนเกือบหมดครับเหลือไม่กี่เมตรก็หมดทั้งเสียหายบ้างทั้งขาดทั้งตัด สารพัดครับ <laughs> กว่าจะทำถูกทำได้นี่ก็ตัดไปเยอะ ขาด เหลือชิ้นเล็กชิ้นน้อยตัดออกไป แล้วก็พวกหัวมินิสปริงเกอร์หัวพวกหัวเนี่ยครับ สปริงเกอร์พวกนี้ก็ใช้หลายหัวครับ เสียก็ ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ เพราะว่าบางทีมันตากแดดนานก็กรอบครับโดนเหยียบบ้างเผลอโดนเครื่องตัดหญ้าบ้างก็ หักไป ท่อ PE 2ม้วนนี่ม้วนละ600กว่าบาทนะครับผมซื้อมา จำได้ว่าคราวนู้นลงทุนไป เท่าไหร่ 7,000 หรือ 9,000 ซื้ออุปกรณ์ต่างๆครับ นี่ยังไม่รวมเครื่อง Honda นะครับเครื่องปั๊มสูบน้ำ ก็แค่พื้นที่2ไร่นี่ก็ แค่ ใช้ระบบน้ำธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษนี่ก็ ใช้เงินหมื่นแหละครับ เฉพาะเครื่องตัวนี้ก็ 6,000 กว่าบาทนะครับ เครื่อง3แรงใช้ทนดีครับ GX 120 ส่วนท่อ PVC สีฟ้าๆนี่ แล้วก็รวมข้อต่อ ต่างๆเนี่ย ก็หลายท่อนครับ จำไม่ได้แล้วว่าซื้อเท่าไหร่ ท่อ PE 20 มิลก็2ม้วน 2ม้วนก็1,000 กว่าบาท หัวมินิสปริงเกอร์หัวสปริงเกอร์ใบพัดเหล็กสแตนเลสนี่ก็หลายหัว ยิบย่อยครับ แต่รู้ๆนี่ก็ เป็นเงินหมื่นแล้วนะครับแค่พื้นที่2ไร่ ก็ทุนกำไรทุนไปหมื่นเป็นหมื่นแล้วกำไรนี่ไม่ต้องพูดถึงว่า <laughs> จะได้มายังไง เพราะว่า วางแผนไว้ระยะยาวครับเผื่อ มันใดไม่มีงานประจำทำนี่ก็ได้มาอยู่ที่สวน ตอนนี้นี่ก็พอยังมีงานประจำยังพอมีรายได้มาซื้ออุปกรณ์ซื้อพันไม้อะไรต่างๆมาลงที่สวนครับก็ จะรีบซื้อมาลงไว้ ครับผมก็ได้ เล่าให้ฟังแล้วนะครับว่าที่สวนเนี่ยใช้ ปั๊มน้ำดูดรดน้ำต้นไม้ยังไง ก็ลงทุน เป็นเงินหมื่นเหมือนกันครับ สำหรับระบบ ดูดต่อตรงธรรมดาธรรมดาแบบนี้ ในพื้นที่2ไร่ ก็วันนี้ สายแล้วครับพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ต้องรีบไปทำงานก่อนนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ